หลายคนก็คิดว่า เอ๊ะ ก็เราอยู่บ้านเนี่ย เราแต่งตัวสบายๆก็ได้นี่ ทำไมเราจะต้องแต่งตัวแบบเหมือนออกไปทำงานเลยหรอ แต่คิดว่านะคะ การแต่งตัวนี้แหละค่ะที่บ้านมีส่วนสำคัญอย่างมากเลยนะคะ ที่จะทำให้เรารู้สึก fresh ที่ทำให้เรารู้สึกเหมือนเราไปทำงาน หลายๆคนตอนนี้นะคะก็ทำงาน work from home ค่ะ ก็ทำงานอยู่ที่บ้าน บางคนก็เริ่มรู้สึกเบื่อแล้วนะคะ รู้สึกว่า เอ้ย อยากจะออกไปข้างนอก อยากจะออกไปพบปะผู้คนเหมือนชีวิตปกติที่เคยผ่านมาค่ะ แต่เราไม่รู้หรอกนะคะว่าสถานการณ์โควิดเนี่ยมันจะเริ่มดีขึ้นเมื่อไหร่ ตอนนี้อะไรมันก็น่าจะไม่เหมือนเดิมแล้วนะคะ ในการทำงานอาจจะเป็น new normal ไปแล้วที่เราทุกคนอาจจะต้องทำงานที่บ้านมากขึ้น และเราจะทำงานที่บ้านอย่างไรให้มีความสุข ให้ได้ผลลัพธ์ ให้ได้มี productivity วันนี้นะคะมี สี่ เคล็ดลับมาฝากทุกๆคนค่ะ อันดับแรกเลยนะคะที่พี่ต่ายเนี่ยเน้นมากๆเลยนั่นก็คือ mindset ของเราค่ะ ให้เราตื่นขึ้นมานะคะในทุกๆเช้าวันใหม่ของการทำงานนะคะ ให้บอกกับตัวเองว่าเราเนี่ยโชคดีนะ ที่ตื่นมายังมีงานทำ เพราะว่ายังมีอีกหลายๆคนนะคะที่เขาลำบากกว่าเราค่ะ เขาไม่มีงานทำ เขาไม่มีรายได้แล้วข้อที่สองให้เราใช้ชีวิตเหมือนปกติที่เราออกไปทำงานค่ะ คือเราก็ทำเป็นรูทีนค่ะ ตื่น เจ็ดโมง เริ่มทำงาน เก้าโมง พักเที่ยงก็พักให้ตรงเวลา คือทุกอย่างให้เป็นรูทีน ให้เหมือนชีวิตปกติที่เราออกไปทำงานเมื่อสมัยก่อนนะคะ เมื่อเราตั้งเวลาแบบนี้ค่ะ มันก็จะทำให้สมองของเราอะค่ะ ตื่นตัว สมองเราก็จะเคยชินกับวิธีการที่เป็นรูทีนแบบนี้ มันจะทำให้เราเนี่ยตื่นตัวตลอดเวลานะคะ และที่สำคัญค่ะ เวลาที่เราไปทำงานนะคะ ข้อที่สามนี่ไม่ควรพลาด การแต่งตัวค่ะ หลายคนก็คิดว่า เอ๊ะ ก็เราอยู่บ้านเนี่ย เราแต่งตัวสบายๆก็ได้นี่ ทำไมเราจะต้องแต่งตัวแบบเหมือนออกไปทำงานเลยหรอ ซึ่งในมุมมองของพี่ต่าย พี่ต่ายคิดว่านะคะ การแต่งตัวนี้แหละค่ะที่บ้านมีส่วนสำคัญอย่างมากเลยนะคะ ที่จะทำให้เรารู้สึก fresh เพียงแต่งตัวให้มันสบาย แต่ว่ามีดีกรีขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะ แต่ยังได้ feel ของการทำงาน หรือเขาเรียกกันว่าเป็น smart casual อะค่ะ ส่วนเคล็ดลับข้อที่สี่ เวลาที่เราอยู่บ้านเนี่ย เราควรจะแบ่งโซนของการทำงานนะคะว่า โซนนี้เป็นโซนที่เราจะใช้นั่งทำงานเป็นประจำ โซนนี้จะเป็นโซนที่เราจะใช้พักผ่อน เมื่อเวลาที่เราเริ่มงานใช่ไหมคะ เราก็มานั่งโซนทำงาน จนพอเราเลิกงาน เราก็ ออกจากโซนของการทำงานออกไป มันก็ทำให้เราเนี่ยแบ่งเวลาได้อย่างชัดเจน เพราะว่าบางคนเนี่ยถ้าเกิดว่าเราทำงานที่ที่แบบไม่ได้แบ่งโซนที่ชัดเจนแล้วเนี่ย บางทีเราก็อาจจะเลยทำงานจนแบบค่ำมืดดึกดื่น จนบางครั้งเนี่ยเราก็เหน็ดเหนื่อยแล้วก็เบิร์นเอาท์ไป อันนี้คือ สี่ เคล็ดลับค่ะที่พี่ต่ายอยากฝากไว้สำหรับ อี พี นี้นะคะ แล้วยังไงนะคะก็มาติดตามชมใน อี พี ต่อไปนะคะกับ I am good กับโค้ชพี่ต่ายค่ะ ที่อยากจะทำให้ทุกคนรู้สึกดีและรักตัวเองค่ะ